อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในสวน Kasteel Tuinen อยู่อาเซียนนะคะ ชมบรรยากาศสวนหน่อไม้ของคนจีน ซึ่งมันหน่อไม้เยอะมาก แต่ว่าเราหักไม่ได้เพราะว่ามันเป็นที่ส่วนบุคคล ก็เลยถ่ายภาพมาให้ดูเฉยๆ สะออนคักสะออนแน่ เพราะว่าหน่อไม้เขาเยอะมาก แถวๆนั้นมันก็สิมีนกยูงสวยงามอยู่ตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวผู้ เขาก็หากินตัวเดียว แล้วก็ฮ้องแว่วแว่วอยู่ อันนี้ยังเขามาไก่ไก่ไก่เธอ ถ่ายเธอเธอก็บ่ไปไสดู อยากให้เบิ่งความสวยงามจ้ะ เขางามอีหลี เสียดายมีแค่ตัวเดียว อ้าว กลับมาย่างต่อก็ไปเจอหน่อไม้อีกแล้วค่ะ โอ้ย สะออน หน่อไม้กำลังขึ้น ถ้าแม่นอยู่สวนทั่วไปก็สิหักเลยล่ะ อันนี้ก็เป็นชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งจ้ะ อยู่ในสวนนี่ เขาสิจัดสวนประเทศต่างๆมากมาย เบิ่งงามบ่จ้ะ เขาจัดดีๆอีหลี ยายอ๋อยคาดว่าเขาลงทุนสร้างน่าจะเป็นร้อยล้านยูโร อันนี้ก็อยู่ในบ้านสไตล์ของทางเอเชีย เป็นบ้านทรงจั่ว ไปสวยงามอีกแบบ คุ้มค่าในการเสียเงินเข้าไปประมาณเกือบยี่สิบยูโรก็ประมาณเกือบเจ็ดร้อยบาท แต่ว่าสวนย่างได้ทั้งมื้อ ก็ชมความงามไปก็ยังบ่หมด นี่จ้ะ มีพระพุทธรูปด้วยผ่านไปแวบๆเมื่อกี้ เราก็เดินกันไปต่อ อันนี้ก็สิบ้านทรงจั่วสูง สไตล์น่าสิออกไทยแหละ คิดว่าน่าสิเป็นบ้านไทย เพราะว่ามันมีเสียงดนตรีไทย เสียงดนตรีไทยได้ยินแว่วๆนำ อันนี้ก็ชมสวนด้านข้าง เขาลงทุนได้ดี ลงทุนเฮ็ดได้ดีมาก สำหรับสวนนานาชาติที่อยู่อาเซิน ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ย่างต่อค่ะ ก็ชมบรรยากาศ ให้ธรรมชาติบำบัดไป สองข้างทางเขียวชอุ่ม เขาดูแลอย่างดี ดูจากสภาพที่เฮาไปเบิ่งมื้อนั้น อันนี้ก็สิน่าจะเป็นสวนคนจีนเพราะว่ามีรูปปั้นฮกลกซิ่วอยู่ด้วย ฮกลกซิ่ว ซึ่งมีความหมายที่ดีมาก นี่ก็สิมาน่าจะเป็นกังหันน้ำเล็กๆอีกมุมหนึ่งจ้ะ เอามาให้ดู มันมีอิหยังให้ชมมากมาย ตรงนี้ก็มีป้ายห้ามเข้า ก็เข้าบ่ได้จ้ะ เราก็ไปทางอื่นต่อ สวนหน่อไม้อีกแล้ว สะออนคัก อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ค่ะ แต่ว่าหักบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมีคนมาเห็น เดี๋ยวสิโดนอีพ่อจับไป อันนี้ก็น่าสิเป็นประตูสไตล์ของอินโด จะมีรูปปั้น คิดว่าน่าสิเป็นของอินโด รูปปั้นนางนี้ก็อย่างงามเลยค่ะ สวนหน่อไม้อีกแล้วครับ ดูสิคะไกลๆ หน่อเยอะมากสังหลางสิงหลิงอยู่ โอ้โห นี่ก็จะเป็นข้างๆกัน มันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ซึ่ง สวยงามมากของจริงอ่ะ ถ้าชมสวนอาจจะบ่มีสาระอิหยัง แต่ว่ายายอ๋อยใส่สไตล์ธรรมชาติบำบัด อันนี้ก็จะเป็นมุมน้ำตก ซึ่งเขาสร้างได้ดีมาก ก็เลยอยากเอามาให้ทุกๆคนเบิ่ง ว่าเราเข้าไปเห็นธรรมชาติ ธรรมชาติมันก็บำบัดเรา เฮ็ดให้เรามีความสุข มันก็เป็นการรักษาอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าชีวิตของคนเรามันวุ่นวายกับการทำงาน กับการเผชิญชีวิต บ่ว่าสิเป็นปัญหารอบด้าน เพราะฉะนั้นการที่เรามาชมธรรมชาติมันก็เฮ็ดให้บำบัดจิตใจเราได้ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่เขาสร้างนกยูงลำแพนด้วยดอกไม้ มันสวยอีหลี อันนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ ซึ่งรายล้อมไปด้วยดอกไม้เล็กๆ ต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุกว่าร้อยปี นี่ อายุร้อยกว่าปีขึ้น ซึ่งมันเป็นต้นไม้จริงๆที่สวยมาก เพราะว่า อ่า ต้นฐานเขาอย่างใหญ่เลย แล้วเขาก็กิ่งก้านเขาก็แผ่ออกไปอย่างสวย หลากลงตามดิน นี่ค่ะ งามอีหลี ยายอ๋อยจนแบบได้ไปกอดเติมพลังชีวิตด้วย ขอบคุณทุกคนที่ชมเด้อจ้า